สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแจ๊ค-จิลล์พูดถึงอาถรรพ์คดีแตงโมใครยุ่งมีพังอะไรที่ไม่เคยเห็นจะปรากฏล่าสุดถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเคลื่อนไหวถึงเรื่องราวอาถรรพ์ของคดีแตงโมนิดาสำหรับแจ๊ค-จิลล์จักรพันธ์จักรพงศ์การสมรสล่าสุดทั้งสองได้ออกมาเคลื่อนไหวพูดถึงเรื่องราวของแตงโมอีกครั้งผ่านเพจแจ๊ค-จิลล์กุมารทองโดยระบุว่าแตงโมคนสงสัยงงกับคำว่า1+1=1ที่ผมพยายามทายไว้เมื่อ3 เดือนก่อนจนทัวร์ลงผมว่าหิวแสงเกาะกระแสจะอธิบายให้ฟังแล้วจบนะที่ผมเห็นสัมผัสผมใช้แฮชแท็กหนังหน้าครูครูบาอาจารย์ผมใช้ในการสื่อจิตถึงสิ่งลี้ลับผมจึงทำนายเอาไว้คุณก็รู้ว่า1+1=1มันจะเป็นไปได้ไงมันเป็นไปไม่ได้แต่ก็เป็นไปแล้วถ้ายังค้นหาความจริงจะเละไปกว่านี้แล้วก็จะเละจริงๆตามคาดก็นี่ไงมันคือคำว่างงกันทั้งประเทศอะไรที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเกิดหักมุมและคาดไม่ถึงเดาไม่ออกก็เกิดขึ้นแล้วคนที่เข้ามายุ่งคดีพังทุกรายแม้แต่แอนนาที่บอกรักนักหนาก็ไม่มาวันสุดท้ายอ้างพักผ่อนส่วนทนายฟัดกันเองตั้งแต่ต้นเพื่อนรักที่รักมากก็โดนแฉหักหลังหมอทรงหน้าแหกกันไปหมดเรื่องลับๆก็จะผุดขึ้นมาจะมีอีกมากมายที่หน่วยงานบุคคลเสียชื่อเสียหายมันเกิดขึ้นจริงสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเห็นคดีไหนๆมาก่อนที่จะออกมาแบบนี้ในประเทศไทยสงสารน้องโมครับเธอไปแล้วเรื่องก็ยังคงวุ่นวายขุดคุยเรื่องที่ไม่น่าขุดกันต่อที่ผมทายไว้ไม่รู้จะจบยังไงมีแต่คนหาทางลงขอให้เธอไปโดยที่ไม่รับรู้เรื่องราววุ่นวายในโลกครั้งนี้ด้วยเถอะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ